ทำไมข้าวเปลือกถึงถูกแล้วข้าวสารถึงแพงนะครับ ก็ลองมาคำนวณต้นทุนกันดูแล้วกันครับ โดยปกติแล้วเนี่ยข้าวสารนะครับจะมาจากข้าวเปลือกประมาณ 45% นะครับ ถ้าข้าวเปลือกอยู่ที่ตันละ 10,000 บาท หรือว่ากิโลละ 10 บาท ต้นทุนข้าวสารจะอยู่ประมาณสัก 22-23 บาทต่อกิโลเนาะต่อกิโลนะครับ เมื่อเอามาแพ็คถุงเอามาขายตามห้างแล้วนะครับผมเห็นเขาขายกันประมาณกิโลละ 40 บาท จาก 22-23 เป็นมาขายปลีกอยู่ที่ 40 บาท ลบต้นทุนการขายลบนู่นนี่นั่นสัก 30% นะครับมันก็จะเหลืออยู่ที่ ต้นทุนประมาณ 28 บาทต่อกิโลนะอันนี้ตีต่ำมากแล้วนะ 28 บาทลบ 22 บาทเมื่อกี้ที่บอกก็ประมาณ 5 บาทกว่า ต่อกิโลกำไรนะครับของคนทำข้าวถุงขาย เมื่อมาคูณกับประมาณสัก 5 ล้านตันต่อปีที่คนไทยกินจริงๆคนไทยกินประมาณ 10 ล้านตัน นะครับคนโอเคตีเป็นข้าวถุงประมาณสัก 5 ล้านตันถุงแล้วถามว่าทำไมชาวนาถึงไม่ทำ ชาวนาทำได้นะครับมีคนทำข้าวถุงขายเยอะมากนะครับสำหรับชาวนานะครับทำขายริมทางถ้าเพื่อนเพื่อนเห็นนะครับก็คือจะมีระหว่างทางเนี่ยก็จะมีคนที่ตั้งขายข้าวสารนะครับเป็นข้าวถุง 5 กิโลนู่นนี่นั่น หรือว่าก็จะมีการขายออนไลน์อยู่นะครับแพ็คละ 5 กิโลนะแพ็คละ 10 กิโลนะครับแต่สิ่งที่ชาวนาหรือลูกหลานชาวนาที่ไปทำการขาย ข้าวสารเนี่ยแข่งขันไม่ได้คือ ช่องทางในการจัดจำหน่ายนะครับเพราะว่าช่องทางในการจัดจำหน่ายที่จะทำให้เข้าถึงมือผู้บริโภคแบบได้มากๆยังไงก็ต้องเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าร้านสะดวกซื้อต่างๆใช่ไหมครับแต่ว่าชาวนาทำไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยการแข่งขันตรงนี้ถึงสู้เขาไม่ได้นะครับก็เลยจำเป็นว่ามันจะทำยังไงนะที่ชาวนาจะมีโอกาสในการขายมากคือจะให้เขาขายออนไลน์ จะให้เขาขายออนไลน์มีชาวนาสัก <coughs> 10 ล้านคนมีสักแสนคนก็ได้ขายออนไลน์ ขายออนไลน์ลงมายิง ad ขายออนไลน์กันข้าวต้นทุน 22 บาท จะให้เขาขายเท่าไหร่ครับ ขาย 30 บาทล่ะมันก็ไม่คุ้มอยู่ดี เพราะว่าต้นทุนในการจัดส่ง ต้นทุนในการยิง ad ก็ไม่ได้อยู่ดีนะครับก็ต้องถามว่ากระบวนการแบบนี้มันจะทำยังไงนะครับ ต้องทำให้ได้คือต้องเพิ่มช่องทางในการจัดจำหน่ายภาสหกรณ์ชาวนาในการทำข้าวถุงขาย เพื่อให้เขาเพิ่มรายได้ แล้วก็มี value added มากขึ้นนะครับ ฝากไว้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย